ทำไมภาพมืดขนาดนี้ อ้าวโดนตี กลัวจัง อ๋อโอเค เราต้องไปให้ถูกทางสินะ เราต้องไม่โดนมันเจอนะครับ แล้วเราจะรอดยังไงวะ เราต้องแอบในห้องมืด อะไรประมาณนี้ เฮ้ยมันได้ผลวะ อู้ชิบหาย มันจะปล่อยมันให้มันผ่านไปก่อนเนาะ ไม่น่าเลย รีสปาวไกลเพิ่มพวก โอเค อุกากากา ไปทางนั้นกัน ไม่น่าปลอดภัยสุดๆเลยครับ มีห้องให้แอบเยอะแยะเลย แอบไม่ได้ว่ะ ก็เดินไปเลยแล้วกัน แบบตรงๆ ทีนี้ต้องกะเวลาพอสมควรครับ มันยากเย็น อุ้ย รู้สึกจะเข้าคัตซีนนะ น่าจะไม่ตาย น่าจะโดนจับไปขึงทำอะไรสักอย่าง เนี่ย เราโดนขึง โดนแก้ผ้าด้วย อย่างนี้เราจะพยายามเดินมายันนี่เพื่ออะไรวะ แม่ง อุกากากา เย็ด หัวแพะด้วยนะครับ ไม่มีซับไตเติลขึ้นวะ ใส่เกงในให้ด้วยนะ อุกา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  นายคืออุกากากาแล้ว อุกากาอุกากา ทำไมมันอะไรมันจะตัดต่อมันเยอะขนาดนี้ อุกา ฉันคืออุกากากา คือตัวเราโดนควบคุมและกลายเป็นอุกากากาแล้ว ตอนนี้เราเป็นหนึ่งในพวกอุกากากา อะไรวะ ใส่หน้ากาก อะไรเนี่ย มันให้เราดื่มน้ำอะไรสักอย่าง น้ำจริงใช่ไหมเนี่ยถุยไม่ใช่แล้ว น้ำสีขาวคุณ โหลดดิ้ง ที่ไหนวะเนี่ย กินแล้วเราเข้าสู่ความฝันหรือไงวะ โลกอุกากาอะไรอย่างงี้ไปลงไป อุกากากา อุกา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  THE TAPE ยังไงวะ มันมีเทปเหรอ เทปใส่อะไรอย่างงี้ ปลาอุกากา มีบันไดทำไมวะ เปลืองมาก ขอนอนได้ไหมง่วงแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ย น้ำตกมาจากข้างบน นี่เป็นฝันร้ายของเราหรือเปล่า ใช่แน่ๆ เราก็ยืนรอนี่แหละ สวัสดีผี นี่คือผีผู้หญิงที่โดนฆ่าใช่ไหม มาโผล่มาหลอกเร็ว เอ้ย ไม่โผล่มาหลอก งงดิ งงเด้ งงเด้ ป่ะ เข้าไปดีกว่า แต่มันต้องโผล่มาหลอกสักทางนะครับ เชื่อผมดิ โอ้ยแสงจะว่าวิ่งวับไปไหนวะ อ้วกแตกเว้ย คนดูอ้วกแตกไหมครับ ไปห้องไหน ห้องนี้แล้วกัน อยู่ใกล้ดิ เออ อยู่ใกล้ดิ นี่อะไรเนี่ย กระจก ที่มองเห็นผี ฮะ เราต้องวิ่งหนีไหม เออ อาจจะต้องใช่ สวัสดีครับ อะไรวะ เดินเดินไปเรื่อยๆ กดชิปได้ไหม กด control วิ่งไม่ได้ฮะ เลือดไหลๆวะ ถ้าไหลถึงล่างสุดผมจะตายไหม เออ ไปทางนู้นดีกว่า รู้สึกจะปลอดภัยกว่า เออ เข้าทางนี้แล้วกัน สวัสดีพวก ร้องแอะแอะอะไรวะ โอ้ย ตกใจเว้ย เออ ตรงนั้นมีประตู ประตูที่โอ้โห มีสีแสงสีแดงและน้ำเงินนะ อ้าว ห้องเก่าเวลาเดิม ไปทางนี้ก็ได้ มีอะไรวะเนี่ย คนดูจะอ้วกแตกไหมครับ ห่วงคนดู ตา มียายไหม สวัสดี ตัวอะไรวะ ซอมบี้ ข้างบนมีหลอดเลย3หลอดเนี่ยเก็บของเลย อาจจะใช่ก็ได้อ้าวไม่มีอะ ตรงนั้นมีเหมือนแบบเป็น ที่วางอะไรสักอย่างนะ เหมือนวางไว้อะไรไว้สักอย่าง เดี๋ยวเราเก็บไฟ แห่งโชคชะตา ตกใจดีครับ โอเคครับ รู้สึกว่าเขาจะให้เราหาไฟ3ดวงใช่ป่ะ ก็ดีจำได้ มาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะมี ประตูล็อกแล้วเนี่ย นั่นสิ เราจะเอาไฟ3ดวงมาทำอะไร ตรงนี้เรามองกระจกเราก็จะเห็นผี ปึ๊บ นี่เห็นแล้ว โอเค จบ มองกระจกเสร็จแล้ว ไปทางไหนวะ เราต้องเก็บไฟ3ดวงนะครับ เมื่อกี้ผมก็เล่นไปแล้ว มีมัมมี่แล้วแบบว่าตัวเนี้ย มาร้องห่มร้องไห้เลยคืนวะ ไอ้เลือดที่ตกมานี่เหมือนเรารีบเร่งให้เราเดินไปแต่ช่างมันเถอะมันไม่ได้รีบหรอก โอเค เก็บได้มาอันนึงแล้ว เอาไปทำอะไรวะ เผาได้ไหม มันดูไร้ค่ามากๆ เจออันที่2แล้ว ได้3อันแล้วจะทำอะไรวะ เอาไปแลกรางวัลนะ อันนี้ป่ะ อันที่3เนี่ยอยู่บนนี้นะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย อ้าว ไม่ใช่เหรอ อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง ถ้าได้ครบ3อันแล้วจะเป็นยังไงวะ ทำไงวะ ได้3อันแล้ว นี่คนสร้างเกมมันไม่คิดจะบอกใบ้เลยเลย เผาได้ไหม มีไฟครับ ไฟกำลังนำทางเรา ไฟนำทางเราไปตรงนู้นนะครับ ใช่ปะ จำได้ว่ามีผีเฝ้าอยู่นะครับ เอ๊ะไม่ใช่แล้วไฟนั่นมันคือไฟอะไร ลองเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน อ้าวอยู่นู่น ลองเดินอ้อมไปเผื่อจะเจอ ไฟปริศนานะครับ อ้าวไปทางนี้ไม่ได้อะ ทางนี้มีให้ทะลุผ่านไปไหม ไปหาไฟเว้ย ไอ้ไฟนั่นมันคืออะไรวะ มันอยู่ที่เดิมตลอดเลยนะครับ พอหันหน้าหนีมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เผาผีได้ไหมเอาไฟมาเผาผี เราจะเก็บไฟมาทำไมแล้วเราเป็นคนเราเก็บไฟได้ยังไง งงเล่งงเด้ งงสิครับ นี่เนี่ยจำได้ว่าเรายังไม่ได้เข้าห้องนี้นะครับซึ่งห้องนี้เนี่ย ซึ่งห้องนี้นะครับ พอเราเข้าไปใกล้ปุ๊บ เราไม่แห่แล้วว่ะตะกี้แม่งบั๊กแน่เลยครับมันโผล่มาแห่เรา โอเค เราเจอทางไปต่อแล้ว ไม่คิดว่าเราจะได้เจอนะครับ โอ้โหโอ้โหแสงสว่างนี่จ้าจริงเลยครับ โอ้ยมันช่างจ้าซะเหลือเกิน loading กลับมาสู่ความมืดมิด มันแสงอะไรนะแสงแห่งสัจธรรมและความรักตัวกลมมืดแสงนั้นรักสุกเนมุสุจิโคจิโร่และส่วนฉันก็เนียดไงโซนัสสึถูกต้องนะครับไม่ดิมันก็คนมันก็ตัวเดียวกันไม่ใช่หรอโอ้แสงหนีแสงไม่อยู่แล้ว อะไรวะ ทำแสงสวยดีนะ ไปหลังเรื่อยๆดูอ๋อมีแสงไปเรื่อยๆนะครับ มัน THE TAPE ยังไงวะเนี่ยสกอตเทปเกี่ยวอะไรกับสกอตเทปครับ นะสิ THE TAPE เทปนี้มันแปลว่าอะไรวะ ไม่ได้แปลว่าเทปหรอสกอตเทปอะไรเงี้ย หรือว่าแปลว่าอะไรกันแน่ แปล อะไรวะ มาขึ้นไปเรื่อยเลยครับ โอ้ มีทางใหม่เปิดมาเรื่อยๆ ต้องเดินตามทางไป หรือเปล่า เหมือนเราจะเดินไปใกล้ได้ นั่นคืออะไร อ้าวผี เออดี นะ มันคือยังไงเนี่ยวะ ไปดูคลิปแนะนำก็ไม่ได้ ผมว่ามันต้องแบบยันแบบ4 นาทีอ่ะ หนีผีไปเรื่อย ผีทางนู้นด้วย โอ้ยผีบ้า อ๋อต้องล่อผีมาให้โดนในแสงไฟนี่นะครับ จนครบ3 นาทีแล้ววะ ผีนู่น ผีมัน เอาแสงไฟไปเรื่อยนะครับ ผีอยู่ไหนแล้ว อ๋ออยู่นู่น มานี่มานี่ มาเอาแสงนี้มาเอาแสงนี้ แสงเริ่มหายแล้วด้วย เอาเหอะ โดนโดนโดนนั่นแหละโดนโดน เออ รีบวิ่งกลับไปหาที่แสงเยอะดีกว่าครับ ทีมพัซเซิลนี่ว่า ผีทางนู้นเหรอ ผีทางนี้สินะ โอเค แสงค่อนข้างเยอะอยู่ เรายืนอยู่ใกล้แสงอะไรดี ชิบหายโอเค นึกว่าแสงแม่งหาย อ๋อผีทางนู้น ก็วิ่งดีครับ โอเคมาแสงนี่แหละ คือแสงที่เองต้องตายไปอันต่อไป เสียงมากรีดหูจังวะ หายดิ ต่อไปเราแสงไหนแสงนี้เลยแสงเหนือ มาเซ่มาเซ่ หัวนู้นเลยนะ <coughs> ผีอยู่นู่น มาเน่เซมาเน่เซมาเน่เซ เหมือนเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนเลยครับ มาเน่เซมาเน่เซ แน่แจงก็จับให้ได้เซ ฮาเลลูยา ปึ๊บหาย นี่ก็ชิบหายครับแสงอยู่นู่น เอาอันนู้นสินะ ผีโผล่มาทางไหนวะ ทางข้างหลังเราเลยนี่ว่า วิ่งหาแสงเร็ววิ่งหาแสง เร็ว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  เร็ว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  โอ้โห โอ้ย เกมนี้ก็เพิ่งจะทำให้ผมตกใจนะ ป่ะ โอ้ย ตื่นเต้นจัง ที่นี่ที่ไหน โหท้องฟ้านี่แม่งท้องฟ้าเดอะ JPG นี่หว่า นี่เราโดนจับฝังแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นผมขับรถออกแล้ว ถ้ามันเลือกขับรถออกนี่ผมจะให้มันเป็นพระเอกที่ฉลาดที่สุดในโลกเลยครับบอกตรง เลือก อุ้ยชิบหาย Answer ตอบรับหรือออก ตอบรับ หรือออก ทางเลือกที่จะตอบรับนี่มันยากจริง เราต้องผ่าทุกอย่าง อ่ะเราจะตอบรับมันเราจะตอบ เราจะตอบ เราจะออกเราจะไม่ออก จะไม่ออกจากที่นี่ อ้าวตาย จะตอบเราจะตอบ เราจะตอบ โอ้ออกไงวะ <laughs> ถ้ามันจะยากคำนี้นะ เฮ้ยมาจากที่นี่ว่ะ ไปตอบก็ได้วะ มันจับเราฝังนะ Answer ไอ้ไม้นี่มันเป็นยังไงวะ มันทะลุด้านผ่านได้หรือเปล่าหรือมันทะลุผ่านไม่ได้กันแน่ ผมไม่เข้าใจจริง อุ้ยชิบหาย ใหม่จะวิ่งไปเรื่อย อ้าวไม้นี่ทะลุผ่านไม่ได้ บางอันก็ทะลุผ่านได้นะอ้าวโหอยู่ไกลกันแค่นี้ ให้ผมจบเถอะผมจะ answer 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 เข้าดงไม้แม่งเลย เทพ สากาโมโตะเดสกา ผมจะ answer จะ answer answer จะ answer จะ answer จะ answer เฮ้ยเริ่มเหนื่อย คนจริงเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหลุ้นพร้อมกับผมลุ้นพร้อมกับผม locknas answer คืออะไร คืออะไร เข้าไหน เข้าทางนี้ answer you want answer you get them worm everything in pin ไม่มีผู้หญิงที่นี่เลย Now look behind you อุ้ย ไอ้นี่ใช่ไหมที่เราตามหาตอนเริ่ม รู้สึกว่า ทั้งเกมนะครับ เราจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ตามหาหญิงสาวน่าจะเป็นหนังสือมั้งครับ เรามาตามเรื่อยแล้วก็ไม่เจอเลยครับ สุดท้ายเราไปหาคำตอบก็จบก็ค้นพบว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นคนที่โดนฆ่านะ แล้วจบแค่นี้นะ งงเด้ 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 เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ อย่าไปกลางป่าคนเดียว บายแจอี
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ ลองให้เต็มที่ไปมีคนโน้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอ